เฮ้ยนายกใหม่เหรอวะ
ครับได้ข่าวว่าเก๋าเหรอ
ครับ เฮ้ยมึงใครวะ
ผมชื่อตู่ตู่ไหนวะ
ครับ เอาเป็นว่าฝ่ายค้านกูคุมห้องประชุมชั้นสองแล้วมึงอ่ะตู่อะไรวะ
เออเออสวัสดีครับ
มึงตู่หรือตู่วะ
ตู่อาละวาดเพราะไม่มีมารยาทกูเป็นนายกเพื่อในหนึ่งไตรมาสปีก่อนอาละวาดโดนแจกองคชาตวางแผนมาสองปีเพื่อจะยึดอำนาจชอบตะคอกชาวบ้านพอบ้าอำนาจเอาภาษีหนีเที่ยวไร้ใบอนุญาตวันก่อนมีคนมาห้ามกูกูเลยบอกว่ามึงพลาดแล้วก็จับมานอนราบ
โอ้ย
ปิดเมือง
ทำมาแล้ว
ซื้อเรือ
ทำมาแล้ว
ตกงานโดนกันแล้ว
ใส่โหมกใช้ไม่ถูกทางตู่ก็ทำมาแล้ว
แจกฟรี
ทำมาแล้ว
โต๊ะจีน
แดกมาแล้ว
เสรี
ตัดกันแล้วดูท่าทางเหมือนจะดีลุงนี่โคตรจะเก๋าลุงพูดอังกฤษในแบบของลุงพวกฝรั่งแม่งงงชิบหายถ้าคิดจะสื่อภาษากับลุง
แล้ว
เอ บี ซี ช่างหัวมึงดิทฤษฎีกูไม่เชื่อคำครูแกมมามันไม่ใช่ภาษาหนูพูดมากเดี๋ยวกูจับมึงปรับทัศนคติถ้ามึงไม่เชื่อมึงก็ลองดูแต่คนสุดท้ายที่ลองอ่ะโดนกู
เชียร์มึงเก่งจังวะ เออ
จุดไฟผ่านภาษีสุดใจอยากรู้มากเรื่องกูไปหัดใช้ Google ก่อนแล้วขุดไป
มันคืออะไรวะ
ตูตะโกนด่าสุดไม่ปากของมึงอ่ะอุบไปไล่จับคนที่เข้ามาด่าจนทำให้กูเป็นข่าวโคตรดังจุดสุดไกลมึงจะโดนมึงจะโดนไปสบายแต่กระจายกูจะมีกองทัพอีกร้อยทำให้มึงเนี่ยวอดวายแต่กระจายสำนักงานพรรคฝ่ายค้านมันต้องมีกระเพาะพวกกูอันตรายซื้อรถถังอัดทุกช่องว่างไปลบกับใครอยากจะซื้อกูต้องได้ซื้อเห็นไหมว่าตูนั้นอันตรายพูดไม่ออกเลยดีหน้ามึงมีจุดๆๆอ่ะ ไม่ประท้วงแล้วเหรอทำไมมึงจุดๆๆอ่ะ ตอนแรกมึงค้านเอาค้านเอาตอนนี้มึงจุดๆๆอ่ะคนละเรื่องกับกูอ่ะทำไมมึงจุดๆๆอ่ะพูดไม่ออกเลยดีหน้ามึงมีจุดๆๆอ่ะ ไม่ประท้วงแล้วเหรอทำไมมึงจุดๆๆอ่ะ ตอนแรกมึงค้านเอาค้านเอาตอนนี้มึงจุดๆๆอ่ะสีแดงเล็งซะด้วยสไนกูล่อมึงจุดๆๆหือสุดยอดที่มึงพูดมาจริงปะเนี่ยคิดเอาเอา